สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่างอาทิตย์
ครับ
วันนี้เรามี ข้อมูลดีๆให้กับ FC เรื่องศูนย์ล้อ ซึ่งช่างจันเป็นช่างตั้งศูนย์เนาะ
ครับ
จะได้รู้เลยว่าปัญหาของรถร่อนเกิดจากอะไรช่างอาทิตย์ลองเดาด้วยว่ารถคันนี้ร่อนเกิดจากอะไรครับ
เปิดเพลงเสียงดัง
เปิดเพลงเสียงดัง
แล้วก็เขาก็ฮอนดากร่อนดากร่อนไปนี่ ดากร่อนเออดากร่อนก็เลยมันโบแมนโบเกี่ยวกัน
ครับ
มันการร่อนก็คือการขับรถไปแล้วมันแลบซ้ายแลบขวาคือไม่อยู่นิ่ง
ครับ
ทั้งเหนื่อยทั้งเครียดทั้งปวดแขนทั้งปวดขา
ครับ นั่นแหละครับ
เมื่อยหัวใจ
นี่แหละคืออาการร่อนนะครับ FC ครับเดี๋ยวช่างจันจะอธิบายให้ฟังว่า เหตุผลที่คันนี้มันร่อนนะครับคือ รถปกติเดิมๆมันไม่ร่อนวิ่งดีมากจากนั้น FC เขาไปเปลี่ยนยางที่อื่นมานะครับ แล้วเป็นยางเบอร์ใหญ่ แล้วยางมันใหญ่ปุ๊บมันก็เลยติดซุ้มล้อด้านหลัง พอติดซุ้มล้อด้านหลังปุ๊บ เราก็ต้องแก้ด้วยการ ดึงข้างหลังไปข้างหน้า แต่ถ้ามีการดึงหลังไปข้างหน้าเมื่อไหร่รถจะร่อนทันทีเพราะมันตะเกียบจักรยานใช่ไหม
ครับ
มันเดินไปข้างหน้าแล้วมันยืด ล้อมันยืดมันก็เลย
มันก็เลยควบคุมลำบาก
ควบคุมลำบาก
เอาง่ายๆถ้าบอกว่าจักรยานเนี่ยลำบากเคยเห็นรถสามล้อปั่นไหมที่แหงอะไรอย่างนี้
ยาว
บางคนขึ้นไม่เป็นนะขึ้นปั๊บนึกว่ารถจะคว่ำคนหล่นรถจอดอยู่ที่เดิมเคยไปแล้วมันบังคับยาก
มันบังคับยาก
ใช่ใช่มันจะฝืนธรรมชาติ
นะครับ
มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาไปเองอัตโนมัตินะครับ
แล้วก็มาดูเบอร์ยางช่างอาทิตย์
ครับ
นะอันนี้นะครับเขาใช้ยางเบอร์
2
285 75 10
R16
คำว่า285คืออะไรช่างอาทิตย์
คือ285คือตัวเลขตัวแรก
ตัวแรก
คือหน้ายาง
มันกว้าง
กว้างขึ้น
แล้วก็75
75ก็คือจริงๆแล้วคือเปอร์เซ็นต์ของหน้ายางเลย
ลองวัดดูได้ว่าความกว้างของ285วัดจากนี้ไปนี้ เท่าไหร่
โอ้ตัวนี้มันขอบ18ตัวนี้ความสูง
ความสูงวัดดูสิเท่าไหร่
ความสูงตัวนี้อยู่ที่80ประมาณ81
81
ครับ
แล้วช่างอาทิตย์มาวัดที่ซุ้มล้อ วัดซุ้มล้อตรงนี้ครับ มาหาตรงนี้ เอาคร่าวๆ
ประมาณ92ครับ
81 92มันมีช่องหายใจเท่าไหร่ดูดิ81 92ดึง
11
11เซน
ครับ11เซน
แล้วจังหวะเลี้ยวล่ะ แล้วก็จังหวะจ้ำอีกล่ะ
ถ้าหน้ากว้างของตัวนี้เขาเรียกว่ายาง oversize เนาะยาง oversize มันอยู่ที่ประมาณ25
ครับ ครับ ครับแล้วทีนี้
แต่ การวัดมันจะวัดอย่างเงี้ย
หน้ามันกว้างแล้วจังหวะเลี้ยวปุ๊บหลังเนี่ยมันไปชนตรงนี้
ใช่
พอชนเสร็จปุ๊บ วิธีแก้
หน้าก็ชนด้วยนะ
หน้าก็ชนหลังก็ชน
หน้าก็ชนหลังก็ชนเพราะว่าแรงเหวี่ยงเขาจะกว้างขึ้น
ครับ
แต่ถ้าหน้าถ้าเดิมมันจะกว้างขึ้น มันจะติดทั้งนอกข้างใน
ครับ ทีนี้ช่างจังก็เลยอยากจะมีวิธี 2 ถึง 3 วิธีที่จะแก้ปัญหารถคันนี้ให้
ครับ อ๋อรถคันนี้มีปัญหามาแล้วมาหาเรา
มีปัญหามาจากที่อื่นแล้วมาหาเรา
แล้ว
ทีนี้ปัญหาที่เขาเจอแล้วแก้มันจะคืออาการเลี้ยวติดซุ้ม
ทำ เดี๋ยวติดซุ้มแล้วร่อนด้วย
ใช่
แล้วทำไมไม่หามาหาช่างอาทิตย์ตั้งแต่ตอนแรกแรก
ถ้าช่างอาทิตย์มาตั้งแต่แรกช่างอาทิตย์จะแก้ด้วยการเปลี่ยนยางใช่ไหม
เปลี่ยนยาง
ให้มัน
เปลี่ยนถ้าอยากได้แม็กตัวเดิม
ไอ้แม็กเอาแม็กเดิมแต่ใช้ยางเบอร์28570
7016
กำลังสวย
ใช่
เลี้ยวไม่ติด
ไม่ติด
แล้วก็องศาก็พอดี
ครับ
ตั้งศูนย์ก็เป๊ะ
ครับ
แต่พอใส่75ปุ๊บมันติดไปติดมา
มันสูงเกิน
แล้วก็แก้ไปแก้มาสรุปแล้วเละเป็นโจ๊ก
มันบานปลายเพราะว่าเรา
<laughs>
เขาเรียกว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างเนี่ย เรื่องยากเพราะเราไม่เข้าใจแต่ถ้าเราเข้าใจสรีระทุกอย่างว่าตัวนั้นติดตัวนี้
ครับ
เรื่องยากจะเป็นเรื่องง่าย
ถูกต้องครับ
ส่วนที่เราแก้ไปแก้มาแล้วบานปลายเนี่ยคือเราไม่เข้าใจว่าจะแก้ปัญหาอะไรมันเลยยาก
ถูกต้อง
เขาเรียกว่าไม่ถูกจุด
ถึงจะแก้ได้แต่ใช้เงินเยอะ
ใช่ใช่
คำว่าใช้เงินเยอะช่างแจงอธิบายก่อนนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า FC ชอบยางเบอร์นี้จริงๆชอบแม็กตัวนี้จริงๆวิธีคือ 1ยกหน้าขึ้นอีก1นิ้วถึง2นิ้ว
หนึ่ง
อันที่สองนะ
สอง ครับ
เปลี่ยนโช้คเป็นตัวซับแท้งปรับแปดเท่านั้น
ป รับแปดเท่านั้นเพราะว่ามันมี
เขาคือแบบ
มันต้องมีอีกดิ
เอาแบบต่ำสุดแล้วนะถ้าเอาโช้คแบบธรรมดาเอามันไม่อยู่
เพราะว่ามันอย่างตัวมันหนัก หนักมโหฬารเลยล่ะ
ใช่แล้วก็โช้คปรับแปะก็ราคาเท่าไหร่ก็คือ 3,000 ถึง 40,000
ประมาณ40,000อ้าว
ใช่
เข้า
จากนั้นก็ต้องมีโช้คอะไรมีปีกนกปรับองศาอีก
ปีลบองศาคือล้อมันใหญ่ปั๊บองศาหมายความว่าคือล้อแทนที่มันจะอยู่อย่างนี้มันจะเป๋ออกเป๋เข้าคือมันไม่พอ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บมันจะกินยาง
<laughs> ถูกต้อง
เราต้องเอามาปรับองศาเพื่อให้ชดเชยกับ
ถูกต้อง โช้คปรับองศาก็เกือบหมื่นแล้วก็โช้ค
มุมล้อ ปีกนก
monotube ไม่ใช่โช้ค sub tank ปรับแปดก็
อ่าฮะ
อีก
40,000
40,000 กว่า
40,000แล้วก็ปีกนกปรับองศา
ใช่
เท่าไหร่ล่ะ
ใช่
นั่นน่ะ
พอมาคิดไปคิดมาแล้ว โช้คด้วยปีกนกด้วยก็ปาไป50,000 แล้วก็ยางตัวนี้ด้วยแม็กตัวนี้ด้วย
50,000 60,000 โอ้ต้น
อีกประมาณ
แสน
70,000 กว่าบาทก็เป็นแสนแล้ว
แสนแสนตัวนี้เป็นหลักแล้ว
ถ้าเราคำนวณตัวเลขตั้งแต่เริ่มต้น
เริ่มต้นก่อนทำ
ช่างอาทิตย์แนะนำเป็นยางเบอร์เลยนะเมื่อกี้
ถ้าเขาอยากได้ใหญ่นะ เราควรจะเอาคือซุ้มล้อมาตรฐานของเขาเนี่ยมันใส่ตัวนี้ได้ไหมใส่ได้แต่ว่ามันต้องปรับอย่างที่ช่างจันบอก
ใช่ต้องรู้ล่วงหน้า
ต้องรู้ล่วงหน้าว่าใช่ไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนตัวนี้แล้วค่อยมาทำตัวนั้น
ต้องรู้อนาคต
มา คือ
มาแก้แต่ปลายเหตุ
ตัวนี้คือเขาแก้มาแล้วนะ
<laughs> แก้มันแล้วยังไม่ดีพอ
ใช่แต่ว่ามันยังติด
เพราะอะไรไหมเพราะว่าโช้คเอาไม่อยู่อาการนี้เวลาวิ่งมันย้วยนะ
ย้วยแล้วก็เหมือนอย่าง
ใช่แล้วหนึ่งย้วยด้วยสองหน้ามัน
เราวิ่งเนี่ย มันไปข้างหน้าเกิน
ไปข้างหน้าเกินเอามาข้างหลังได้ไหมไม่ได้
เอามาข้างหลังก็จะเหมือน
มันไม่ได้เพราะมันติดซุ้มล้อ
เนี่ย ใช่ มาได้ทีเดียว ถ้าแก้ปัญหาข้างหน้ามันจะติดข้างหลังถ้าแก้ปัญหาข้างหลังมันจะติดข้างหน้า
เพราะยางมันใหญ่
ใช่ใช่
นั่นแหละครับนี่แหละครับถ้ามาหาตั้งแต่แรกก็ปัญหาแบบนี้คงไม่เจอ
คือ ใช่เพราะว่าเราเคยแก้ปัญหาไปเหตุ
ครับ
จาก ที่อื่นมา
ใช่
เราก็มาจัดให้
ครับ
เพราะตัวนี้คือของเราจะมาคุยกัน กับทีมช่างกับช่างจันว่า
ครับ
ยางขนาดนี้ให้มันติดนะ
อ่า
มันต้องเปลี่ยนอะไรมั่งเปลี่ยนสรีระของรถยังไงเปลี่ยนอะไรมั่งมันถึงจะอยู่
อ่า ใช่
ถ้าเราคุยกันแล้วว่าได้เราจะทำ
ครับ
แล้วปัญหาทุกอย่างมัน จะแก้กันได้เพราะว่าเราคุยกันทั้งระบบ
ถูกต้อง
แต่ถ้ามาเปลี่ยนอย่างนี้คือ คนนี้ยัดยางคนนั้นยัดโช้คมันไม่เข้าแก๊ป
จำได้ไหมร้านเราเมื่อ10 วันที่ผ่านมา
ครับ
FC มาเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางขอบ16อยากได้ยางใหญ่
ใช่
พอใส่ไปแล้วมันติดซุ้มล้อเราตั้งศูนย์แล้ว
เราลองทั้งหมดเลยนะ
มันไม่ผ่านไม่โอเค
ไม่ผ่าน
สุดท้ายเราก็ต้องมาเปลี่ยนยางให้มันเล็กลงมานิดนึง
เปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนเล็กใช่
แล้วคิดตังค์ลูกค้าไหม
ไม่
ไม่ได้คิด
ได้คิด
นี่แหละคือข้อดีของพวกเรา
คือของเราเนี่ย ถ้าลองแล้วมันติดเราสับเปลี่ยนให้ใหม่นะ
สับเปลี่ยนให้ใหม่เลยเปลี่ยนแม็กให้ใหม่เลยเปลี่ยนยางให้ใหม่เลย
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง เราลองจนกว่าจะได้มาจบลงคือถ้าเกินนั้นไปมันต้อง เพิ่มโช้คยกสูง
ใช่ ใช่
ค่าใช้จ่าย FC จะเพิ่มขึ้นไง
ก็ประมาณ 50,000 กว่าบาท
นั่นเราไม่อยากให้ค่าใช้จ่ายมันสูง
แล้ว ถ้า FC มีทุนก็อาจจัดไป
สบายไป
แต่ถ้า FC
ไม่มี
งบไม่ถึงแค่เปลี่ยนยางก็ราคาเป็นหมื่นแล้ว
ก็เหนื่อยแล้ว
ก็เอาตามที่ช่างที่แนะนำคือ ให้ยางเล็กลงมานิดนึง
ยางขนาดเล็กลงเขาอยากได้สวยต้องเอาขนาดเล็กลงแล้วเลี้ยวไม่ติดทุกอย่าง
ใช่
smooth หมด
ใช่หนึ่งเลี้ยวไม่ติดสองวิ่งไม่ร่อน
ไม่ลั่น
สาม ให้มันพอดีกับแม็กกับยาง
และสี่
แล้วมันเข้าทรงรถ
คือประหยัดตังค์
<laughs>
ประหยัดตังค์สมอย่างที่ FC อยากได้ว่าอยากได้ขนาดนี้เป็นอย่างนี้นี่
ครับ แต่ถ้าทำอย่างที่บอกก็คือแบบว่าขับแล้วสบายใจขับแล้วมีความสุขใจขับแล้วปลอดภัย
ครับกลับบ้านเนี่ยคือไม่ปวดแขนโอเคกว่า
เออ ใช่
คือถ้ารถดีแค่ไหนไม่ดีดีแค่ไหนแต่ขับไปแล้วกล้ามขึ้นไปมันมัดไม่ไหวนะ
ใช่มันเมื่อย
แค่5 กิโล6 กิโลนะคุณเริ่มจะเหนื่อยแล้วแหละ
ใช่
นะ
นะครับนี่แหละครับคืออาการของรถคันนี้นะครับเอามาดูโช้คนะครับโช้คตัวนี้ไม่มีปรับระดับนะครับ
ครับ ไม่มีปรับระดับ
แล้วก็ถ้าเราใส่ โช้คปรับ8แล้วก็ใส่ปีกนกปรับองศา แล้วก็ยกหน้าขึ้นอีกนิด แล้วก็ตั้งคัตเตอร์ใหม่ตั้งมุมโทใหม่ตั้ง camber ใหม่โอ้โคตรแจ่มเลย
ใช่
แต่เสียดายตรงที่ว่ามันใช้งบประมาณเยอะ แล้วก็โช้คที่เจ้าของรถเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย นั่นแหละสิคือปัญหา
เขาเพิ่งเปลี่ยนมาเขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่อ่ะ
<laughs> คำว่าเปลี่ยนมาเนี่ยคือเปลี่ยนไม่
ไม่จบ
จบ
คือมันไม่ตอบโจทย์กับสรีระของรถคันนี้แล้ว
ใช่ และยางตัวนี้เป็นยางเบฟผ้าใบค่อนข้างจะหนา ดอกยางก็หนา นะครับ
ใช่ครับ
แล้วปัญหาเรื่องร่อนตามมาค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าถ้าติดตั้งไม่ดี ถ้า อุปกรณ์ไม่สมบูรณ์
ครับ
จริงๆยางดีนะแม็กดีนะ
ยางดีครับยางดี
แต่มันแตกต่างที่ว่ามันดีเกินไป และมันใหญ่เกินไป
มันใหญ่สำหรับรถ
<laughs>
ที่เขาพร้อมในการเซ็ตช่วงล่างมาแล้ว แต่มาใส่รถเดิมๆนี้มีปัญหาแน่นอน
มีปัญหานะครับ ตอนนี้เราก็จะพยายามตั้งศูนย์ให้ แต่ก็คงจะได้แค่ 50% นะครับนะ
ครับ
เนี่ยการตั้งศูนย์นะครับ เราจะมีการตั้งองศาครับ ตั้ง camber ตั้งคัตเตอร์ ให้องศามันตรงนะครับ มันก็จะได้แค่ 50% โช้คถามว่าดีไหม เขาก็ใส่มาใหญ่นะ
ใส่ใหญ่
แต่มันไม่สามารถปรับระดับได้ เราต้องการให้มันหนืดมากกว่านี้ ต้องการให้มัน smooth มากกว่านี้แต่มันปรับไม่ได้
ครับ
เพราะเขาเซตมาแค่ นี้ นะครับ
ครับ
ดูครับช่วงล่างเดิมๆครับปีกนกล่างเดิมๆคันชักคันส่งคอม้าเดิมๆนะครับนะที่ไม่เดิมก็คือแม็กกับยางที่
แม็กกับยางที่มันใหญ่ไป
มันใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าได้อย่างที่ช่างทิศบอกว่า2อะไรนะเมื่อกี้
285ก็ได้แต่เปลี่ยนขนาดลงมาเป็น 70เป็น65หรือว่ากันไป
เป็น ใช่นะครับ
นะเพราะตัวนี้มันสูงโอเวอร์เกินไปแต่ถ้าอยากได้ไซส์นี้จริงๆใส่ได้ไหมใส่ได้
ใช่ แต่ต้องทุ่มเงินหน่อย
ใช่ใช่
<laughs>
มันเยอะครับมันเยอะพวกนี้ก็คือถ้าต้องการหล่อจริงๆเราจัดให้ได้
ครับ
มาคุยกันก่อนไม่ใช่ว่าตัวนี้เรามา แก้ปัญหามันจะหนักมันจะบานปลายกว่า
ครับผมนี่แหละครับคือเป็นความรู้ใหม่เนาะสำหรับ FC นะ
ครับ
ถ้าท่านใดที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถอยากจะดัดแปลงแบบนี้ก็มาที่เรา
ปรึกษาก่อนกันก่อนได้นะ
มาปรึกษาเราได้หรือโทรมาสอบถามเราได้นะครับ
ใช่ใช่เพราะพวกนี้เราก็ให้ ความรู้คำแนะนำอยู่แล้ว
ครับผม
คือเราแนะนำให้บางทีนะพี่มาพี่ไม่เปลี่ยนนะบางคนเขามาถาม
ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเราพร้อมจะให้คำแนะนำใช่
เรายินดี ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าพี่ต้องมาเปลี่ยนยางเฉยๆนั่นคือเป็นการบริการของเราอยู่แล้ว
ครับ
เราก็อยากให้ท่านได้ขับรถสบายขับรถดีแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ถูกลงที่สุด
ถูกต้องครับ1ราคาถูก2คุณภาพได้3 ขับขี่ปลอดภัยแล้วก็อันที่4คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะ
ได้ ใช่
ไม่แพง
ไม่แพงเพ
แล้วมันตรงจุด
ราะ เราถือว่าเราก็เป็นคนใช้รถเหมือนกัน
ใช่เราก็เคยใช้
เราก็เคยใช้เราก็แนะนำตามคือมันออกจากใจของเราว่าเราพร้อมจะให้บริการท่านจริงๆ
ครับ
นะ
โอเคนะครับผม FC นะใครที่อยากจะดัดแปลงสภาพรถให้มาปรึกษาเราก่อน
ครับผม ปรึกษาช่างจันโดยเฉพาะเลย
ถ้าคุณไปดัดแปลงข้างนอก แล้วมาแก้ที่เราบอกเลยว่าคำว่าจะแก้ให้จบมันยาก
ยาก ยาก
ถ้าจะให้จบได้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ครับ
ซึ่งค่าใช้จ่ายเพิ่มมันเป็นหลักหมื่น แล้ว
ใช่ใช่
ช่างจันก็เห็นใจ FC ว่าช่วงนี้เงินมันหายาก แล้วมาเสียในสิ่งที่ไม่ควรจะเสีย
เสียยิบเสียย่อยเขาบอกใช่
ใช่เพราะมันเสียไปแล้วอย่างเช่นโช้คก็เปลี่ยนมาแล้ว10,000
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่อีกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
ยางก็เปลี่ยนมาแล้ว ก็ต้องมาเปลี่ยนยางใหม่อีกเหรอ
เพิ่งเปลี่ยนมาดอกยังไม่หมดเลย
คือ มัน ไม่น่าจะเสีย แต่ถ้าเรามีความรู้ตั้งแต่ที่แรก เราเลือกยางตั้งแต่ที่แรก มันก็
สบายแฮ สบายแฮ
<laughs>
นะครับมันไม่ได้ค่าใช้จ่ายก็ไม่บาน นะครับการขับรถขับเรือ ก็ smooth ขึ้น
ถูกต้องครับ
จิตใจโปร่งใสการทำมาหากินหาเงินหาทองก็คล่องขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ปั๊บตอน เรามันตัวนั้นก็กดดันตัวนี้ก็กดดันตัวนี้ทำไมมันไม่ smooth ความคิดความอ่านในการหาเงินหาทอง ก็จะฝืดเคืองลง
ครับ
นะครับ เอาสมองที่ปลอดโปร่งไปหาเงินดีกว่า
จริง
จะมาเอาพวกนี้มาใส่ในหัวมันจะเหนื่อย
วิ่งแก้ไง จริงนะ
ที่เพราะเราไม่ได้คิดไง
มี ใช่เราคิดแต่เรื่องรถเราคิดแต่เรื่องแก้รถ
ใช่ จะอะไรวะ
เราไม่ได้คิดเรื่องแก้อย่างอื่น
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ถ้าเราคิดเรื่องหาเงินเรื่องทำธุรกิจ มันก็จะต่อยอดเราได้
ใช่
แต่เราหยุดตรงนั้นมาคิดตรงนี้
ใช่ก็เห็นใจ FC เหมือนกันแต่ขับรถก็ไม่สบายใจแน่นอนคันเนี้ย
ไม่สบายใจไม่สบายใจเพราะว่าลงทุนกับมันเยอะแล้ว
ครับ เพราะคิดเรื่องนี้แหละ ใช่
จะถอยหลังก็ถอยไม่ได้แต่ถ้ามาทำกับเราแต่ทีแรกถ้าเรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้เราเปลี่ยนชุดใหม่ให้เลย
น่า ใช่มันก็มาปรึกษากันว่ายางไซส์นี้ดีกว่าไหมพี่ถ้าอยากใหญ่ต้องเป็นอย่างนี้ต้องอย่างว่าแหละ เนาะเพราะว่าการเปลี่ยนสรีระของเขามันต้องคนที่เข้าใจจริงๆมันจะทำง่าย
ครับ ใช่ครับผม ใช่ก็อย่างที่ช่างที่บอกว่าเราต้องเข้าใจเรื่องรถ
เข้าใจก่อนนะ เพราะสิ่งที่ยากถ้าเราเข้าใจมันไม่ยากนะ
ไม่อยาก
แต่สิ่งง่ายๆที่เราไม่เข้าใจเฮ้ยมันทำอะไรวะนั่นแหละคือเราแก้ไม่ถูกจุด
คือยากเลย
ใช่
แล้วมาแก้ที่ปลายเหตุ
ใช่
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้ารู้ต้นเหตุแล้วก็รู้ว่าถ้าทำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า
อืม
นั่นแหละคือต้นเหตุช่วยเราได้มากที่สุด
ใช่ใช่ครับ
โอเคขอบคุณนะครับผม
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดี
ครับ